คลิปเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันอาจจะมีบางช่วงนะครับที่คนในตี้ผมเนี่ยไปปากดีหรือว่าไปอะไรใส่ใครเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับนะแล้วคือผมไม่อยากจะคิดเลยว่าแม่งต้องเกิดเรื่องนะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับนะก็เลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับนะที่บางทีเนี่ยน้องๆผมเนี่ยแม่งอาจจะแบบเผลอแบบหลุดปากดีใส่ใครผมต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วผมหลังไมค์ผมก็ได้เคลียร์กันแล้วนะครับนะแบบบอกให้มันแบบมึงใจเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็หลังไมค์ก็ได้ทำการปรับทัศนคติแล้วก็เคลียร์กันไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับนะก็ในรอบต่อๆไปผมก็หวังว่าจะไม่ให้มีมันเกิดขึ้นอีกนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะ
อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมอีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผมโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยผม shiro kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็ตอนนี้ผมเพิ่งอัด ต้นเกมไปครับอัดต้นเกมไม่ทันนะครับนะเพิ่งมากดอัดที่หลังนะก็ตายไป2ตัวนะครับนะเล่นซานิส roam นะก็คลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับซานิส roam นั่นเองนะครับนะก็ เป็นตัว roam นะครับนะตัว ที่แบบว่าขึ้นมา meta ใหม่นะครับโดยที่ซานิสเนี่ยเขาปรับมาใหม่ นะครับนะเขามี stack นะครับนะแล้วก็ skill ทุก skill ของเขาเนี่ย3 skill เนี่ยสามารถเวลากดเนี่ยเขาจะล้าง CC ครับล้างสถานะแทบจะทุกอย่างเลยยกเว้นจับนะครับยกเว้นโดนจับอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะก็ซานิส roam เนี่ยผมต้องบอกว่าปรับมาใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะครับนะคือ คุณสามารถลบภาพจำไอซานิส rank F ที่เคยเจอเมื่อก่อนเนี่ยได้เลยนะครับนะใครที่ยังไม่รู้เนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยว่าซานิสมันมานะครับมันเอาจัดเลยนะครับนะคือผมไปลองเล่นมาดูเนี่ย มันเอาจริงๆอ่ะนี่โดน Grakk ดึงไหนไหมวิ่งออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ ฟาดสวนนะคือตอนแรกผมกะจะฟาดตอนที่ Grakk มันดูดทีหลังแต่ว่าอันนี้ Grakk เขาเชิงนะเขาเชิงกับผมนะ คือต้องบอกเลยว่าซานิสเนี่ย มันสามารถสู้ Grakk ได้นะคือ Grakk ดึงไปเนี่ยซานิสสามารถ skill วิ่งหนีออกมาดื้อๆได้เลยนะครับหรือไม่ก็รอ ulti สับตอนที่ Grakk มันดูดก็ได้นะครับนะแต่เมื่อกี้เนี่ย Grakk เขาเล่นเชิงนะครับเขาแบบว่าเขาดึงไปก่อนเขารอให้ผม ulti แล้วเขาค่อยดูดทีหลังนะครับนะเขา Grakk เล่นอย่างนี้ก็มีนะครับนะคือง่ายๆนะตอนนี้ซานิสเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือกับ Grakk roam ได้ดีมากๆนะครับนะ มันปรับมาใหม่นะครับนะคือ เกมนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องเล่นไอซานิสเปิดตานะแต่ว่าผมเนี่ย ออกล้างนะเพราะผมกดตี5นะคือเขาคอเกมกันอยู่แล้วฝั่งเขาอะนะผมก็คอเกมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ดีเขาฟิกดูดดื้อๆอย่างเงี้ยมันทำยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะนะครับก็เลยต้องออกล้างให้เพื่อนนะครับผมจริงๆอะผมออกตาได้นะแต่ว่า ผม ไม่ได้กดโซโล่หรือว่าไม่ได้กด2กด3ไงนะครับนะ ถ้ากด5นี่เขาคอเกมเขา flick ดูดหรือว่าเขาจังหวะถูกเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับนะ เราอ่ะรอดได้นะเพราะเราการซีซีแต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่รอดนะครับจังหวะนี้เข้าไปฟาดนะแต่ว่าผมฟาดผิดตัวนะผมไปฟาดนาตาย่าป่ะไปฟาดนาตาย่านะไม่ก็เทลแล้วแม่งเอ้ยแต่แบบ แก๊กมันดูด <laughs> นะเพื่อนผมตายแต่ไม่เป็นไรครับแลกกันนะถือว่าแลกกันครับช็อตนี้นะแล้วหยานดันกลางนะครับนะก็ซานิสเนี่ย roam มาผมบอกเลยว่า ค่อนข้างมานะครับนะใครที่เจอเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณอย่าประมาทเด็ดขาด นะครับแล้วสามารถลบภาพจำไอ้ rank F ได้เลย นะครับเพราะว่า patch นี้นี่แม่งมาจริงๆ นะครับมัน buff มาทีนี่โคตรน่ากลัวนะเอาง่ายๆจากตัวที่เมื่อก่อนเนี่ยมันชนะทางซานิสเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นแพ้ทางซานิสเลยนะเพราะว่ามัน buff มานะครับนะอย่างบีแจนยีน่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วเมื่อก่อนที่มันแบบชนะซานิสได้ใช่ไหมตอนนี้คือ ซานิสแม่งชนะได้เลยอะนะครับเพราะว่ามันกันซีซีไงหรือว่านะครับ ตอนนี้ก็ น้องผมก็เก็บเอรันดอร์ไปได้นะครับแล้วอันนี้ผมก็ขึ้นมาโซน เลนบนก่อนนะครับในเมื่อเราเกิดมาเยอะแล้วอ่ะเรามาคุยพูดในเกมกันบ้างดีกว่านะก็ถือว่าเป็นตัวที่รับมือพวกCC roam ได้ดีเลยนะครับนะถ้าเกิดเจอพวกแบบว่า roam ที่แบบทำ CC ไม่เยอะมากเราก็สามารถหยิบมาเล่นได้นะอย่างแบบว่า พวกที่เป็นแบบ ฟาดไปจังหวะนี้อย่างซิฟิกแล้วเข้าไปสับผมเผื่อไว้นะแต่ว่าน้องผมเก็บได้ปาแฉกไป นะครับ จังหวะนี้ดูเชิงนะโซนมังกรไว้นะครับนะ แล้วก็เขาสามารถที่จะ ออก full tank ได้นะครับนะโอ้โหชิบหายละจังหวะนี้เรเดน่าโดนนะครับนะเขาออก full tank ได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ยืนค้ำให้เพื่อนได้อะไรได้นะแต่อาจจะค้ำได้ไม่ดีเท่าแทงแบบว่า tank support แบบของแท้แต่ว่าผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะดีแน่นอนนะครับนะแล้วก็ ล้วง carry ได้ค่อนข้างน่ากลัวด้วยนะครับแล้วผมบอกเลยว่า ถ้า roam หรือว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นแทงที่ CC ไม่เยอะพอเนี่ยเรา carry เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะซวยได้เพราะว่าซานิสเนี่ยมัน ไม่ใช่ตัวที่ทุกคนประมาทอีกต่อไปนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะเจอทีนี่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้เลนบนเดี๋ยวเรามาดักก่อนมาโซนให้เพื่อนนะครับนะว่าเพื่อนจะเล่นไหมผมดูเอรันดอร์แต่เอรันดอร์ไม่น่าเล่นฮะ เรามา2มี3ด้วยผมอยู่ในพุ่มแต่ว่าเลนล่างนี่บวกกันแล้วนะครับเลนล่างนี่อยู่หน้าตายแต่ไม่เป็นไร นะครับเรา มาเดินกัน3คนนะครับนะ carry mage roam นะเมื่อกี้ offlane กับป่าเขา fight กันแต่ว่าจังหวะนี้เราลงไปปิดแล้วนะครับวิ่งไปเลยครับจังหวะนี้ฟาดหัวเทลเรียกก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ยังไงยังไงนะครับผมไล่แก๊กนะครับไม่ให้แก๊กดูดเพื่อนนะแล้วก็ให้เพื่อนฆ่านาตาย่าให้น้องฆ่านาตาย่าไป เรียบร้อยฮะเอรันดอร์มาก็เราก็ยืนบังไว้นะครับไม่ให้เอรันดอร์เข้ามานะ ตอนนี้ ulti อีก5วินะครับอีก5วิเดี๋ยวเจอกันนะครับเอรันดอร์คือบอกเลยว่าซานิสตอนนี้นี่คือค่อนข้างน่ากลัวนะครับนะตัวบางๆนี่เนี่ยฟาดหัวเอรันดอร์ไปทิ้งทั่วเลยไหมฮะฟาดหัวไปแล้วแกฟิกดูแล้วผมกดล้างเลยฮะจังหวะนี้กันเพื่อนไว้ไม่ให้เพื่อนโดนดูดแล้วก็เรียบร้อยครับผมตายหมด นะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมก็แต่ว่าซานิส roam เนี่ยข้อเสียเขาก็มีนะซานิส roam เขาก็มีครับก็คือเวลาเปิด fight เนี่ยเพื่อนต้องเข้าตามนะครับถ้าเกิดเพื่อนไม่เข้าตามนี่เข้าไปโดดๆก็แย่เหมือนกันจังหวะนี้แหลมมากอย่างนี้สวนเลยฮะสวนเลยครับสวนเลยครับเรียบร้อย จะมายิงใส่เพื่อนผม เรียบร้อยครับผม ulti มาพอดีครับคือถ้าซานิสมี ulti เนี่ยน่ากลัวนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มี ulti เนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเวลาจะถ้าเกิดเจอซานิส roam นะให้เขาใช้ ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยหรือว่าถ้าเกิดวิ่งไม่ทันก็ ให้เพื่อนหรือว่าให้ roam แบบหนาๆมารับไปก่อนก็ได้แต่ว่ามันส่วนใหญ่อ่ะเขาจะออกซานิสแบบว่าซานิส roam ไอเปิดตาแนวก็เห็นไหมฮะวิ่งออกได้เลยเห็นป่ะ โดนดูดไปวิ่งออกได้เลยฮะแล้วเราก็สวนแก๊กได้เลยครับคือถ้าเกิดเขาดูดไปผมไปคนเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าแก๊กเนี่ยซวยนะครับนะเขาว่า เสีย skill ฟรีนะเขาดูดไปเห็นป่ะนะครับแล้วเพื่อนเราก็มาเล่นตามโอ้โหจังหวะนี้แต่ว่าไม่สวยว่ะ นะครับ ฝั่งเขาเล่นได้นะครับ แหมเสียดายเสียดายแต่ไม่เป็นไร นะครับนะให้ดูเนี่ยรู้เลยนะครับว่าซานิสเนี่ยแม่งวิ่งออกแก๊กได้เลยนะครับนะคือจังหวะที่เขาดูดเนี่ยจะสามารถวิ่งเข้าไปหาแนวหลังก็ได้นะหรือว่าจะวิ่งออกมาก็ได้ครับแล้วแต่เลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็ ulti สวน ulti แก๊กไปเลยนะครับแต่ว่าต้องรอ Iron Body แก๊กหมดก่อนนะครับนะก็คือจังหวะที่แก๊กเขาจะ ulti เนี่ยเขาจะมี Iron Body นะครับโอ้โหแล้วเล่นโอ้โหน้องผมโดนปิดว่ะแต่ว่าได้ไหม ได้เทลนะได้เทลนะครับแล้วว่าหยานจังหวะนี้ครับ ยังไง flicker โยกปั๊บแต่ว่าน้องผมยังรอดอยู่เรียบร้อยครับผมแม่ flicker โยกสับหัวไปทีนึง เลนกลางมาแล้วนะครับแก๊กก็เกมนี้เนี่ยมีตัวที่แก๊กไม่ชอบก็คือมีเราแล้วล่ะ1นะครับแล้วก็2เลยก็คือยีน่า นะครับกัน CC 2ตัวนะ นะครับแต่ว่าไฮยาเตะกับลิเลน่าเนี่ยถ้าเกิดโดนดึงก็มีเสี่ยววาบอยู่ครับต้องไปรับให้เขานะ ถ้าเป็นซานิสเปิดตาเนี่ยมันจะคุ้มนะครับนะเพราะว่าเวลาเขาเข้าไป ulti แล้วเขาเปิดตาเนี่ยมันจะเผาว่าเผาแล้วก็ slow ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ซานิสเนี่ยน่ากลัวนะแต่ว่าจริงๆมันเล่นล้างได้ไหมก็พอได้นะเอาล้างมาได้ถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนโดนหรือว่าอะไรเงี้ยเรายังกดล้างช่วยเพื่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิด เราออกเปิดตาแล้วแบบแก๊กแม่งบ้าๆแบบดูด3ดูด4อย่างเงี้ยโอ้โหเพื่อนเนี่ยซวยได้นะครับเราอาจจะไม่ซวยแต่ว่าเพื่อนอาจจะซวย นะครับเพราะว่าเพื่อนแม่งกันซีซีไม่ได้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดดีๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดไว้เลยครับคุยกับเพื่อนไว้เลยว่า จะให้เอาเปิดตาหรือว่าเอาออกล้างนะครับถ้าเกิดออกล้างได้ถ้าเกิดแบบออกเปิดตาแล้วเพื่อนหลบแก๊กได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบเพื่อนแบบหลบแก๊กไม่ค่อยเก่งเนี้ยก็ออกเปิดตาให้เพื่อนก็ได้นะครับนะแต่ว่าเวลา ulti เข้า fight เนี่ยเพื่อนต้องเข้าตามนะครับเพราะว่าเราไม่มีเปิดตามันเผารอบวงไม่ได้นะครับเพื่อนต้องเข้าตาม ก็อาศัยเล่นกับเพื่อนนะซานิสเนี่ยซานิส roam ต้องอาศัยเล่นกับเพื่อน นะครับถ้าเล่นโดดๆเนี่ยไม่ไหวหรอกนะครับเอาจริงๆแต่ถ้าเป็น solo queue นี่ก็พอได้นะครับถ้าเป็นแบบ 1-5 เงี้ยโอ้โหมันไม่ไหวครับจังหวะนี้ล้างให้เพื่อนนะแล้วก็สับใส่หัวแก๊กไปทีนึงแก๊กก็เสียล้างนะครับจังหวะนี้เอาละฮายาเตะเข้าไปลำเรียบร้อยครับผม ตายไป2แล้วอย่างนี้ได้เทลไหมผมว่าได้เทลไม่ได้นะครับเทลหนีไปได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกซานิสเนี่ยมีแต่คนอคตินะแต่ตอนนี้คือ ต้องคิดใหม่ ต้องคิดใหม่เลยครับแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงจะมีคนเข้าตามไหมได้ไหมจะได้ไหมหรือผมเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยได้หยานนะครับไม่ตายฟรีนะครับผม แหม นะครับเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แล้วก็ในจังหวะบางช่วง นะครับซานิสเนี่ยเขา สามารถที่จะ สับหัวนะครับนะตัวที่แบบว่าหลุดเดี่ยวได้ นะครับถ้าเกิดหลุดเดี่ยวมาแล้วโดนซานิสสับหัวผมบอกเลยว่าใครเจอก็หนีอ่ะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขา ulti เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะกลายเป็นว่า แม่งพลิกผันได้เลยอ่ะนะครับนะประมาณนั้นนะ ถ้าไม่มี ulti นี่ก็ว่าไปอย่างนะปรับมาใหม่นี่ก็ค่อนข้างดีนะซานิสนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยเล่นนะไม่ได้เล่นซานิสนานมากนะครับ คือไม่ได้เล่นเลยแหละนะครับตอนที่แบบมันยังอยู่ rank F อยู่อะนะครับไม่มีใครเล่นด้วยซ้ำนะแต่ตอนเนี้ยคือต้องคิดซะใหม่ นะครับแล้วจังหวะนี้ผมสับหัวเลยฮะแล้วจังหวะนี้แก๊กดูดแต่ไม่เป็นไรครับผมกดล้างไปแล้วแล้วเพื่อนเข้าตามเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้โลกันหมด นะครับแล้วเพื่อนเราเก็บหมดเลยเรียบร้อยครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับซานิส roam นะเน้นเล่นกับเพื่อนนะครับนะเข้า fight เนี่ยผมบอกเลยว่า อะไรก็หยุดไม่อยู่นะแล้วต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับนะคืออย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ ต้องขอโทษและขออภัยด้วยที่น้องผมมันทำอย่างนี้ผมบอกแล้วผมไม่ได้มีเจตนาจะให้มันพิมพ์อะไรนะคืออันนั้นมันพิมพ์เองนะครับนะผมแบบว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็ต้องขอโทษตีที่เจอด้วยนะครับนะหลังไมค์ผมได้ทำการปรับทัศนคติแล้วก็ไปเตือนเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็หวังว่าคงจะไม่เห็นน้องมันทำอีกนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอโทษตีนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็กด5นะครับกด5กับ น้องๆนะครับนะก็มีเจออดีต Supreme อยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าที่กดกันเนี่ยมันก็กลางๆ season เนี่ยนะครับนะ30กว่าดาว40กว่าดาวเนี่ยมันเจอ พวกอดีต Supreme อยู่แล้วนะครับนะ ก็ซานิส roam เนี่ยถ้าเกิดเจอแบบว่า พวกแท้ง CC เยอะๆเนี่ยก็แล้วก็ต้องดูภาพรวมด้วยว่าเพื่อนเราจะไหวไหมนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนเราแบบว่า มัน damage มัน CC มันเยอะไปอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเพื่อนเรามันหลบไม่ได้อะเพื่อนเรามันโดน CC โดนตันยาวๆแล้วเพื่อนหัวร้อนแทนเงี้ยโอ้นี่ก็แย่นะครับนะไป roam ตัวอื่นก็ได้จริงๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดเจอพวก roam ที่แบบ CC ไม่ค่อยเยอะอะนะครับนะอย่างที่เช่นแบบว่า เป็นพวกลูอี้อะไรเงี้ยนะครับที่แบบเขาลูอี้มีซีซีนะแต่ว่าซีซีมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นถูกป่ะ นะครับก็สามารถ เอาซานิส roam หรือว่าอะไรเนี่ยไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดซีซีมันเยอะจริงๆเนี่ยนะครับอย่างเจอแก๊ก เจอบอนนี่ไอ้ล็อกขาอย่างเงี้ย นะครับนะแล้วก็เจอพวกลัมเบอร์นะครับพวกลัมเบอร์อะไรเงี้ย นะครับนะที่แบบมันผลักออกแบบซานิสวิ่งเข้าไม่ถึงเนี่ยอันนี้ก็ ไปเล่น roam ตัวอื่นก็ได้ครับไม่ต้องหยิบมานะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะป่วนซานิสอยู่เหมือนกันนะ แต่โดยรวมเนี่ยซานิสเนี่ยเจอซีซีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าจะมีปัญหาที่เพื่อนเราแทน นะครับนะก็ดูภาพรวมเอานะครับนะว่าจะเอายังไงนะแต่ผมบอกเลยว่าซานิส roam นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับนะอย่าประมาทเด็ดขาดนะใครที่คิดว่าแบบเอ้ยเจอซานิส roam ไอ้เชี่ยเอ้ยตัวแม่งแบบว่า มันกากอยู่อย่างเงี้ยให้คุณคิดซะใหม่ นะครับนะซานิส roam มันน่ากลัวมากตอนนี้นะครับนะนี่คือไม่ได้ออกเปิดตานะออกแค่ล้างนะครับ เราเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันยังขนาดนี้เลย นะครับถ้าเกิดออกเปิดตานี่แล้วมี damage เผาจากไอของเปิดตานะโอ้โหน่ากลัว นะครับ ก็เตรียมวิธีรับมือไว้นะครับนะเพราะว่าซานิส roam เนี่ยตอนนี้มันกำลังมานะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทมันเด็ดขาดนะก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณวันนี้ที่รับชมจนจบนะครับเราวันนี้บ๊ายบายจ้า